เมื่อลูกจ้างระดับหัวหน้างานอนุมัติจ่ายเงินโบนัสให้กับพนักงานในบริษัท รวมทั้งตนเองเกินกว่าที่นายจ้างกำหนดไว้ นายจ้างจึงเลิกจ้าง สมควรแล้วหรือไม่ที่ลูกจ้างต้องมาถูกเลิกจ้างแบบนี้ คดีนี้มีคำตอบ คดีนี้เกิดขึ้นเมื่อลูกจ้างดำรงตำแหน่งหัวหน้างาน ได้อนุมัติจ่ายเงินโบนัสให้แก่พนักงานในบริษัท รวมทั้งตนเองเกินกว่าที่นายจ้างได้กำหนดไว้ โดยไม่ได้รับอนุมัติจากนายจ้าง เมื่อนายจ้างได้รับทราบ นายจ้างจึงดำเนินคดีแก่ลูกจ้างในข้อหายักยอกทรัพย์ และเลิกจ้างลูกจ้างทันที จากการที่ลูกจ้างทุจริตต่อหน้าที่กระทำผิดอาญาโดยเจตนาต่อนายจ้าง เป็นความผิดร้ายแรง ลูกจ้างไม่ยอมจึงร้องต่อศาลว่าการกระทำของนายจ้างเป็นการเลิกจ้างที่ไม่เป็นธรรม คดีขึ้นสู่ศาล ศาลพิจารณาแล้วเห็นว่าการกระทำของลูกจ้างสร้างความเสียหายให้กับนายจ้าง เป็นการกระทำที่ทุจริตต่อหน้าที่ นายจ้างสามารถเลิกจ้างได้
คดีนี้ศาลท่านเห็นว่าการที่ลูกจ้างอนุมัติจ่ายเงินโบนัสประจำปีให้แก่ตัวเอง เกินกว่าที่ทางบริษัทกำหนด โดยไม่ได้รับอนุมัติจากนายจ้าง และไม่ได้แจ้งให้นายจ้างทราบทำให้ลูกจ้างได้รับโบนัสเกินกว่าที่บริษัทกำหนดไว้ จึงเป็นการกระทำที่ทุจริตต่อหน้าที่ กระทำผิดอาญาโดยเจตนาแก่บริษัท จงใจทำให้บริษัทได้รับความเสียหาย หรือฝ่าฝืนข้อบังคับเกี่ยวกับการทำงานของบริษัทโดยชอบด้วยกฎหมายอย่างร้ายแรงทำให้บริษัทได้รับความเสียหาย นายจ้างสามารถเลิกจ้างได้โดยไม่ต้องจ่ายค่าชดเชยค่ะ
ทำผิดจากการทุจริตต่อหน้าที่ และสร้างความเสียหายให้กับนายจ้าง ถือเป็นความผิดร้ายแรง สมควรแล้วที่ถูกเลิกจ้าง ติดตามรายการเรื่องจริงผ่านคดีตอนต่อไปได้ทางช่อง YouTube กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน กสร Channel เปิดดูเมื่อไหร่ก็มีเรื่องใหม่ให้ชม สวัสดีค่ะ
กสรคุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน